สวัสดีครับ ข่าวว่าแก่ กล้องมันไม่ค่อยดี โทษนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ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  <laughs> Got me tonight I just want to be สวัสดีนะครับผม <coughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ จะบอกว่า สวัสดีครับไปปีทานข้าวเที่ยงยังยังเลยครับผมอาถามว่าซื่อๆคือผมเพิ่งตื่นนะครับ อันนี้คือเพิ่งตื่นเลยแล้วก็ลุกขึ้นมาซ้อมมาซ้อมร้องเพลงเลยครับผมหายไข้ลูกชายยังยังเสียงแหบอยู่ครับเสียงยังเสียงเหมือบเป็นดังอยู่ครับผมตอนนี้แต่เดี๋ยวก็คงหายนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีค่ะน่ารักจุงขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม สวัสดีแม่ๆทุกคนเด้อสวัสดีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์ให้หน่อยนะครับ แต่บอกว่าจะเปิดว่าใครเด่น อันนี้เลย อันนี้คือ จะบอกว่าสภาพตอนนี้คือ ลูกออกมาจากที่นอนเราก็ลุกมาเลยนะครับมาเข้าห้องซ้อมเลย มาเข้าห้องซ้อมเลยเพื่อที่จะซ้อมวอร์มเสียงนะครับลองเพลง นู่นนี่นั่นนะครับทีม A ต้องลุกเป็นไฟขอบคุณนะครับทีม A ทั้งใจสู้ๆค่ะ เอฟ ซี จากโคราชขอบคุณครับ น่ารักที่สุดนะครับต้องบอกว่า แคมเปญนี้นะฮะสนุกสนุกแน่นอนครับผมม่วนแน่นอนนะครับผมเสื้อสวยขอบคุณครับอันนี้เสื้อกีฬาผมเสื้อสมัยผมเล่นกีฬาตอนอยู่มองตอนเรียนอยู่มหาลัยนะครับ ต่อแล้วจ้าขอบคุณครับ <laughs> คือถามว่าใส่ฟิลเตอร์นี่ก็คือกะสีกะสีเยินอยู่ครับเพราะว่าคุณนอนหอกระตื่นเนาะ ก็คือแบบตื่นขึ้นมาผมก็เลยมาบ้อมเสียงมานั่นมานี่เลยครับเพราะว่า เอ่อร่างกายมันบ่ได้เต็มร้อยนะครับตอนนี้คือมันมันมันป่วยอยู่นะครับผม คิดถึงมาก เออสวัสดีครับ เรื่องแหนมเพียบบางคนกับบางคนเอออ่าเรื่องเรื่องแหนมเรื่องแหนมผมจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าสมมุติว่า ถ้ามันถ้าถ้ามันไปถึงแล้วสมมุติว่ามันมีการแบบเอ่อน้ำมันหกหรือแบบอะไรเงี้ยหรือการขนส่งมันแรงหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วแล้วมันมีน้ำออกแล้วมันเปรี้ยวมากเงี้ยเอาอันเอาใส่ตู้เย็นไปก่อนนะครับเอาใส่ตู้เย็นไปก่อนแล้วจะเราจะเอาออกมากินเพราะว่าเวลาเดินทางเอ่อมันผ่านอุณหภูมิเนาะบางที่มันร้อนเกินมันก็เลยเป็นคล้ายๆกับคล้ายๆกับแบบมันถึงอบไปสินะครับมันก็เลยร้อนเอ้ยมันก็เลยมันมันก็เลยเปรี้ยวเพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติไปถึงแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไปก่อนใส่ตู้เย็นไปก่อนแล้วจังกินนะครับผม มันก็สิรสชาติอร่อยนะครับผมแต่สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวก็จะอร่อยเลยนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ที่ป้าบอกมานะสวัสดีนะครับสู้ๆนะครับทีม A สวัสดีครับหนุ่มสารคามทำไมหล่อจังชอบมากที่อยู่กับบอสบิ๊กอยู่กับค่ายโตเกียวขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม พักผ่อนลูกเสียงคือเป็นหมืบหมืบอยู่ครับแม่ครับมันหมืบหมืบอยู่ครับ บอกแอดมินไปตอบแชท <laughs> ครับผม Hi Chopper Hi สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมก็ อ่าก็คือตื่นขึ้นมานะครับผมกับพ่ท่านในร่างอ่ะพ่อในอาบน้ำพ่ท่านในเอียงทั้งอย่าง เรียวๆเลยครับตื่นขึ้นมาก็ขึ้นมา warm เสียงเลยเพราะว่าตอนนี้ร่างกายชอปเปอร์ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมร่างกายชอปเปอร์คือ คือมันเป็นหวัดแล้วที่นี่ตอนตอนสมัยเด็กน้อยอ่ะชอปเปอร์เป็นนั่น เป็นหอบนะครับเป็นหอบหืด แล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ดมยาหลายใช่ไหมครับแล้วเวลาที่สมมติผมป่วยหรือเป็นไข้หรือเป็นเอียงมากสิ มันสิมีเสมหะหลายมันสิมีมันสิไอไอบ่เศร้าเป็นจังซี่นะครับผมไอเศร้ายากจังซี่นะครับบ่อยากป่วยเลยผมพยายามจะกินวิตามินดาทุกอย่าง แต่มันก็ ทนบ่ได้เพราะร่างกายมันบ่ได้พักผ่อนนะครับ แม่ซื้อบัตรโตเกียววันที่เก้าสิงหาแล้วนะคะณโรงเบียร์ร้อยเอ็ดสีมะเสีย มาหา โอ้ยพอกันนะครับที่โรงเบียร์ร้อยเอ็ดนะครับวันที่เก้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับผม อี พี นี้เด้อผมว่าอยากให้พลาดเลยครับเพราะ อี พี นี้กับ special อีกแล้วนะครับผมสามารถกดเข้าไปในลิงก์นี้เลยนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเช่นเคยนะครับ ทีม A สู้ๆสู้ครับมีซ้อมครับผมมีซ้อมเมื่อกี้ผมก็ซ้อมของผมไปก็คือซ้อมร้องเพลงในส่วนของเจ้าของเพราะว่าตอนนี้เสียงมันกำลังหมืบอยู่นะครับ เสียงมันกำลังหมืบอยู่แต่ว่าสู้เต็มที่แน่นอนนะครับผมอย่างที่หลายๆคนเห็นเนาะเมื่อวานนี้ที่ ที่พี่เส้นไป เมื่อวานนี้ที่พี่เส้นไปมันจะเป็นเกี่ยวกับถาดเนาะถาดทั้งซีนะครับผม ผมจะบอกว่า เพลงเบ้าหนูร้องได้ดีมากนะสอนน้ำตาลด้วยนะลูกได้ครับผมพร้อมพร้อมที่จะพร้อมที่จะ แนะนำน้องๆนะครับผมพอดีแนะนำน้องน้ำตาลแนะนำน้องๆในทีมพร้อมเต็มที่ครับผม ทีม A สู้ๆจ้าขอบคุณครับทีม A สู้ก็ จะบอกว่า สู้เต็มที่ครับผมตอนนี้ร่างกายมันพันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันยังเหลือเวลาในการพักฟื้นร่างกายอีกประมาณ วันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่หนึ่งวันที่สองสามสี่ยังมีเวลานะครับในการที่พักฟื้นร่างกายอีกสักสองวันคิดว่าร่างกายน่าจะกลับมาประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เสียงยังเหมือบอยู่ เสียงยังเหมือบๆอยู่นะครับผม ไปเยี่ยมน้องวิทย์แล้ว ยังอาการเป็นยังไงบ้างผมอ่าต้องบอกอย่างนี้ครับผมคือด้วยความที่ผมป่วย ผมไม่สบายผมก็เลยว่าท่านในกล้าไปเยี่ยมครับเพราะว่ามันอ่าตอนนี้พี่พี่วิทย์ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หรือเปล่าหรือว่าอยู่ในห้องไหนแล้วแต่ว่า ถ้าผมไปเยี่ยมสินะผมผม คล้ายๆกับแบบร่างกายมันบ่ได้ เต็มที่นะครับร่างกายมันมีเชื้อแบบหมายถึงว่าเขาป่วยอยู่เนาะกันเลยกันเลยบ่อยากบ่ท่านอยากไปเยี่ยมมันไหนนะครับผมแต่ว่าก็ส่งกำลังใจให้ตลอดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมัมมัมทุกคนนะครับผมที่ ที่เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสมทบทุนเนาะเรื่องค่ารักษาพยาบาลนำนะครับผมของของบ้านฮักเบบีกับบ้านฮักเกาหลีนะครับผมกับโอ้เป็นจำนวนเงินประมาณ เก้าพัน หกร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับผม ทีมเอ